งั้นพาปลาลุงย่างไปเบิ่ง ยังดุเป็นเปิดบนมันซักยามันเจ็บมันก็ยังคัดอยู่พี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าที่จะ หลังคนตกมามาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่นี่ ก่อนที่พาปลาลุงไปเบิ่งหน่อไม้ใหญ่ ลุงปลูกไว้นะเนาะอุ้ย
ลูกแม่
ไผ่หนูแม่นะ
ลูก
หำหนูโอ้หำคือเต่งแท้ เออเออ จับมืออีก โอ้ย ผู้บ่าวน้อยจับมือ โอ้ย บ่าวน้อยจับมือขออีกอ้าวไม่ทอนะลูก
บัว ดินแล้ว ดิน เฮ้ย
เป็นหวัดทั้งพ่อทั้งลูก ทั้งแม่ อ่าหน่อไม้ใหญ่ละ หน่อไม้ใหญ่ ป้าช่องยอดพุละ เอ้ย
บดิ ปิดเลย
ไผปิดไว้นี่ลูก ไผปิดไว้
แม่ปิด
อ้าผู้ ป้า
อาบู ปิดเลยนะ อาบู ไม่ใน
ไปไปเบิ่งทางนั้นไปเบิ่งทางนี้มา มานี่ละ มาเบิ่งดูสองกอนมีอยู่บ่นี่สามกอน
นะ ไม่นะ ไม่ อู้บาดิน
ไปทางนี้ลงทางนี้ลงลงทางนี้ ยันตกน้องนี่ ลงทางนี้ลงทางนี้ <coughs> ตัวนี้บ่มีบ่ล่ะ หึ บ่มีบ่ลูก
อืมมีแล้ว
นี่ใส่
มันบดจะอัพ
ก้อนน่ะออกจะเหม็นจักหน่อเลยมาพี่พี่ตกแน่ลูก หามบ่ไป ไปไปดัดเพาะปะ ไปดัดเพาะปะ
เอา
เออไปไปดีไปทางนี้ลูก นี่พอชิ้นอยู่ทางนี้ ยอดใหญ่อะดิทางนี้มันก็สิมีอยู่ถ้ามันเสาะหาเสาะเบิ่ง ต้นไม้ต้นตอกมันก็สดชื่นเนาะฝนตกมา เดี๋ยวใครเนี่ย ปะ ยัง จับเหีย หึ จับมือเหีย เผาอะไรยังสิจับ อยู่จดนี่นะ จับมือจับมือยันตกน้ำเต็มเต็ม
จับมาเจ้าต้น จับมา จับมาจับมาจับมา
จะไปใช้
จับไป
กกอ้อย อ้าวมันอื้อยังมีอยู่เนาะหน่วยห้าวยัง
ไม่ ไม่มีแล้ว ไม่มี ปวดจีนนะ
เบิ่งแม่เปิด พ่อลูกพ่อ
ไม่
ผมไปทางนั้นมันสิตกน้ำไปทางนี้ลูก นี่
กินนะกิน กินนะ กินนะ มา กิน กินนะ
จับมืออีกนะ
ประเทศเก็บบ้านดูประเทศ
มาหอใช้แล้ว
เรามันเนอะไปเร็ว
ห้ามมาลัดนะ
มาได้
เพราะ
ประเทศจะบุกิน แม่จุบเทแม่
ดูไป ยังบ่มีผู้จับสอยไหม ยังบ่ได้เอายาให้กิน ว้ามันม่วงใหญ่ขึ้นหลายแท้ลูก
มันไหน
ม่วงพอใหญ่ขึ้นไหนแท้พอ เป็นโลผู้จัก สามหาหน่วย หกหน่วย หกหน่วยละหกหน่วย ห้องไก่ดู
แม่
อืม ห้องไก่ปะห้องแม่ ใจ มาไม่ เห็นอยู่หรือไม่เข้าแม่ไก่ แค่ห้องอยู่โต
ยางลูกมาแม่
คือพ่ายลงแรงลงแรงแท้ เอาเข้าก็ได้อีกค่ะ
โอ้ได้แต่เขาเข้ามาจากข้างบนเลย
อืมของมีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ
อืมผมยังจะได้สามนี่ไปได้ไงดูเจอแค่นอเดียว
ของเขามีหน่อไม้ไผ่ อืม
อืมกำลังจะได้สามในสี่ห้านอ
อีกจักอาทิตย์หนึ่งพี่นก
นี่เพิ่งจะจูดน้อยๆนี่นี่สามนี่นี่อันที่พอสับได้มา
อืมมันให้กันว่าเลยปนให้กระตกเนาะ อืม
ดู
ปนให้กระตก
นี่
มามาลงมา
แหนงก็ไม่มีดูอ่ะ
ข้าวเราหน่อไม้ไผ่บ้าน
ฮะ
นอนหนึ่งนอนปักใหญ่หนึ่งเนี่ยบ้านนี่ให้มาเอาหมูแดง
ไหน
ต้ม ปลาบ่มีอีเอื่อยมา
ไหนนี่นะ
ไม่ใช่อึดยังหมูแดง
เอ๊ะมันจะมีแม่มันปะ
มี
อืม นี่เลยมีแต่นั้นนะ
อืม ฝนตกมันก็ปงไข่ลงเลย
ต้นนั้นไม่มีตอนนี้ที่หน้าตรงข้างในที่เดิม
เออมันย่อยบ่
อืมใช่ว่าไม่มี
พอพอลัดเอาได้ ลงน้องเสียเลย
จ๊ะเอ๊ะ
ห้ากระตื่นนี่เลย ห้ากระตื่นก็เลาะให้ห้าพอ
ไปเลยไปอะไรลูก
เดินยังลูก
ไปเมื่อลูก
ไปไป เอาถือเอานี่ถือเอานี่
น่าน่า
อยากได้เสียมแต่บอกกล่าวว่า
เดี๋ยวมันหนักลูกถือไม่ได้หรอก
มันเทงตัวเองเด้อ
อ่าชน
ให้พอจุ้มมาเห็นบอล
บ่ตุ้มแล้วเมื่อยยัง
เห็นบอลน่ะทางมือเลยนะท่อทางเห็นได้นี่แล้ว
ไปยัง
อะไร
มาพอถือให้มา
ท่อนี่เด้อนี่
ถือนำกันถือนำกัน ถือนำกันเอา ยางก้อนเอายางก้อน
แม่มันพ่อกับของเฮาสอง
เนี่ยนะต้องนอใหญ่นะ
เอามันเป็นไม้จ้า
โอ้ยอย่างไรมันก็สิเกิดอยู่แล้วยามพ้นนี่
โอ้ย
ก่อนมันจะโตเนาะ เอาก่อนก่อนมันจะโตอยู่แล้ว
เออ
ก่อนมันจะใหญ่เป็นลำนะ มันก็ใหญ่นะสองนอนก็พอได้แกงหนึ่งแหละ
เออเหลือ
ค่อยๆค่อยๆมาพอถือให้มาปั๊บปั๊บ
นี่นี่ได้เกือบแกงแล้วนี่ ได้แล้วถ้วยหนึ่งนี่
เออได้ละถ้วยหนึ่ง
ปั๊บปั๊บ ยังยัง ไปไปไปหาไปไป
เพาะเพาะเพาะแน่นลง
อย่าไปทางนั้น
ตกลงมาทีนี้แล้ว
พูนไปทางลุงมันเร็วๆ พูนไปทางพูน
ตอนนั้นยังไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาตากบ่
โอ้ ไปสักเสื้อผ้าบ่
เช้าผมซักเสื้อผ้า แช่น้ำยาไว้ข้างบนเลย อ่ามันเริ่มออกยาวแล้วเนี่ยแล้วมันเริ่มเขียวทีนี้โอ้ไม่ไม่ขาว
ไม่ตายเลยบ่
ขาวเริ่มเริ่มเขียว
เดี๋ยวจ้วนะ
จุบนั่นก็สิออกอยู่ของจำบ่ได้เคลียร์เบิ่งให้
ออกมันออก
แล้วมันก็ดันขึ้นมาแล้ว
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
งูเขียว ไม่แม่นใช้กระสอบนะ
แม่ดู
ไป
ไปจุ่มไหนไปจุ่มไหน
แม่ดู
บ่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 
มาพอตุ้มปะ พ่อเป็นวัดขนาดเลย
แม่งยังยุมหัวจัดเลย ยุบแย่ง ไปทางนี้นะยังไปยังกางเกงในเต็มเลย โอ้
อันนี้
โอ้ย
ครับ เกมเมอร์
ไปบ่ซื้อรถเนี่ยก่อน
มังกร ว้าวดู ผมอยากเป็นเกมเมอร์
ไปบ่ซื้อรถ
โอ้ยทางเปื่อน
โอ้ยมันจะไปเปื้อนพอดี
ผมอยากเป็นเกมเมอร์
ให้เบิ่งเนี่ยเพราะ
เอ๊ะกับเบิ่งนี่ก็ได้
ของเขาคือมีแต่น้อยใหญ่มันสิวะ <laughs>
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่ไผลูก
ตอนนั้นไปใจแล้ว